เรื่องกัทรีตานี เช้าตรู่อากาศสดชื่นเย็นสบาย พระสงฆ์จากวัดในหมู่บ้านออกบิณฑบาตจนกระทั่งมาถึงบ้านหลังสุดท้าย พ่อแม่ลูกช่วยกันใส่บาตรจากนั้นก็กรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและญาติที่ล่วงลับไปแล้วหลังจากกรวดน้ำเสร็จหอมอาสาเอาน้ำที่กรวดไปรดต้นไม้ที่ริมรั้ว หอมเดินริ้วไปที่ต้นไม้ใหญ่แต่แล้วก็หยุดชะงัก เมื่อเห็นต้นกล้วยต้นหนึ่งพิงอยู่ที่รั้วลำต้นมีรอยบอบช้ำใบฉีกขาดรุ่งริ่งราวกับคนระหกระเหินเดินทางมาไกลเหนื่อยนักแล้วขอหยุดพักหอมเรียกแม่มาดูต้นกล้วยที่พิงไว้ที่รั้วไปเรียกพ่อช่วงที่หอมหันไปเรียกพ่อถ้าหอมมีตาหลังก็คงจะได้เห็นสิ่งที่แปลกประหลาดแทนที่น้ำจะไหลลงดินกลับซึมเข้าไปในลำต้นเหมือนถูกซ้ำด้วยฟองน้ำก้านใบไหวสั่นระริกเหมือนคนกระหายที่ได้ดื่มน้ำจนเต็มอิ่มและรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าทั้งพ่อและแม่เดินมาดูลูกสาวไม่ได้ตอบแต่ชี้ให้ดูเอ๊ะนั่นกล้วยตานีนี่มาได้ยังไงใครเอามาให้หรือคนเอามาโยนทิ้งพ่อถามเองตอบเองทำให้คนฟังต้องหัวเราะที่หอมก้มลงหยิบตะกร้ารู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยใบตองตามด้วยเสียงกระซิบตกลงหอมชื่ออะไรกันแน่ตานีอยากจะรู้หอมก็รู้สึกกลัวแต่ก็ไม่ยอมให้ความกลัวเข้าครอบงำมีถามหอมชื่ออะไรบอกมาให้หมดตานีอ้อนวอนกล้วยหอมเป็นชื่อเล่นแล้วแต่ใครจะเรียกจะเอาสั้นๆหรือยาวชื่อจริงชื่อกัทรีวงบ้านกล้วยถามทำไมหรอหอมงงสุดเราก็เจอกันแล้วต้นกล้วยสะบัดอย่างมีความสุขคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงกล้วยหอมเอาใบตองตานีไปทำกระทงใส่น้ำแล้ววางไว้กลางแจ้งตักแสงเดือนเช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก็เอาก็เอากระทงมาหาตานีนะแล้วกล้วยหอมจะรู้เรื่องทั้งหมดเมื่อถึงเวลานัดหอมเดินมาหาตานีตานีบอกให้เอาน้ำในกระทงล้างหน้าและเอามือมาแตะที่ตัวตานีหลับตาด้วยหอมทำตามทันทีที่หอมแตะต้นแสงสว่างพุ่งเข้าเต็มหน้าหอมตัวลอยระริ้วแต่จิตยังเป็นสมาธิและรู้สึกตัวตลอดเวลาตานีแล้วลืมตาได้เสื้อสีเขียวอ่อนโจงกระเบนสีเขียวเข้มยืนยิ้มให้หอมก่อนจะจูงมือให้เดินตามที่นี่น่าจะเป็นอาณาจักรกล้วยและที่แปลกก็คือกล้วยที่นี่ทำตัวเป็นอาหารเช่นทำตัวเป็นกล้วยแขกแสนอร่อยณแท่นใหญ่กลางป่ากล้วยมีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสวยนั่งเด่นเป็นสง่าพื้นด้านล่างมีบริวารรายล้อมเพื่อนต่างพบทั้งสองคลานเข้าไปกราบแม่บอกกับผมว่าเราส่งเจ้าตานีน้อยไปดูแล ทุกสุขของกล้วยทั้งหมด แต่ถูกเจ้าหมอผีปานดำจับตัวไว้ ถ้ามันสะกดให้ตานีน้อยอยู่ใต้อำนาจของมันได้เมื่อไหร่ อาณาจักรกล้วยจะตกเป็นของหมอผี คืนหนึ่ง หอมสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงรถแล่นมาจอดหน้าบ้าน หอมลุกขึ้นจะไปดูที่หน้าต่าง แต่เท้ายังไม่ทันจะแตะพื้น หอมก็หงายหลังลงนอนต่อรู้สึกง่วงงุนอย่างประหลาด แล้วหอมก็หลับสนิทอีกครั้ง น่าแปลกที่ทุกคนในบ้านตื่นสายกันหมด ไม่ทันได้ออกไปใส่บาตรเหมือนทุกวัน ออกมาดูตานีน้อย ก้านกล้วยของตานีน้อยที่เคยสะบัดเขียวเร่นรน บัดนี้กลับหักห้อย เริ่มกลายเป็นสีเหลือง หมอผีปานดำ มันคงแอบมากลางดึกตอนที่ทุกคนหลับแน่นอน หอมเดินวนรอบต้น เห็นไม้กาเสียบอยู่ที่โคนต้น หอมใช้เชือกทำบ่วงผูกมัดลูกศรให้แน่น แล้วดึงออกจากนั้นก็วิ่งไปที่ครัว โยนเจ้าสิ่งนั้นที่อยู่ในมือลงในเตาไฟเกิดเสียงดังพรึบ มันก็วอดไปทันที นั้นตานีและหอมก็ปลอดภัย หอมฉลาดมากที่เอาลูกศรไปเผา พอมันทำอันตรายใครไม่ได้ ก็จะย้อนกลับไปทำร้ายเจ้าของมันเอง นี่คือโทษของมนต์ดำจะไม่มีพ่อมดหมอผีมาทำลายล้างเราได้อีกแล้ว ตานีพูด สรุปก็คือเราไม่ควรไปยุ่งกับสิ่งไม่ดี เพราะมันอาจจะกลับมาหาตัวเราเองได้ และเราก็ควรมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น